เพื่อที่จะปลดความรู้สึกข้างในใจและปล่อยมันออกไปให้เธอฟัง
จะบอกว่า
ฉันรักเธอ
โอ้ย
นี่ถ้าเสียงมันจะเรท X ไปแล้ว
เรท X ไม่ใช่แล้วล่ะ
เอาให้ตลกไปเลย
จะบอกว่าฉันรักเธอ
อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้
จะบอกว่าแล้วก็
จะบอกว่าฉันรักเธอ
จะบอกว่าเอ๊ะมันเข้าไงวะ
จะบอกว่าฉันรักเธอ จะบอกว่าคิด
ถึงทุกวัน
ถูกต้อง
เอาใหม่นะโต้
จะบอกว่า
ฉันรักเธอ
จะบอกว่าคิดถึงทุกวัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่ไม่รู้เป็น
จังหวะ
จังหวะ
เอออันนู้นอันนู้นอันนู้นคีย์อันนี้จังหวะ
แรก อ่ะตั้งแต่นี้
จังหวะนั้นคีย์ไม่ได้
ตั้งแต่จริงๆนะ มาสามสี่
จะบอกว่า
แต่วันนั้น
รักเธอจริงๆนะจะบอกว่าหลง เธอ เพื่อที่จะปลดความรู้สึกข้างในใจและปล่อยมันออกไปให้เธอฟังจะบอกว่า
ฉันรักเธอ
จะบอกว่าคิดถึงทุกวัน
Yeah.
แต่ไม่รู้เป็นอะไรเมื่ออยู่ใกล้เธอเท่าไรพูดได้แค่รักเธอ
จะ
บอกว่ารักเธอ
จะ
บอกว่าหลงแต่เธอ
อ่า
เพื่อที่จะปลดความรู้สึกข้างในใจและปล่อยมันออกไปให้เธอฟังเธอบอกว่ารักเธอ เธอบอกว่าคิดถึงคิดถึงคิดถึงทุกวัน
เนี่ยพูดไปเลยนะ
อันนั้นพูดไปเถอะ
คิดถึงทุกวัน
บอกว่าฉันคิดถึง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  เอาคอมาดึกดึกดึก
แบบว่าบอกว่า love you อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ
อันนี้ไอเปลี่ยนเป็น love you ดีกว่า
ว่า love you
แล้วเดี๋ยว
บอกว่า want you
ไม่ต้องวอนค่ะ love ค่ะ
love you ก็พอ
love you เหอะนะ
love
อันสุดท้ายแล้ว love you
แล้วก็ลูกคู่จะ
แล้วก็ love you อย่างเงี้ย
ว่า love
จะบอกว่า miss you miss you miss you
ไม่ต้องคิดถึงคิดถึง
Miss you miss you
อันนี้พูด
miss you ด้วยนะไม่ใช่ miss you
อะไรมิดจ๊ะรอก่อน
เอาใหม่
เธอบอกว่า love you เธอบอกว่าคิดถึงคิดถึงคิดถึงทุกวัน แต่ไม่รู้เป็นอะไรเมื่ออยู่ใกล้เธอเท่าไรพูดได้แค่รักเธอ
รั่ว
รักเธอ
รักเธออย่างนี้ดิ
รักเธอ
ไอ้ตรง หางมันอะ รักเธอ
รักเธอ ฉันรักเธอ
ร้างอะไรล่ะรัก
รักลูกกอไก่เอากอไก่มาด้วย
ฉันรักเอ้ยฉันรักเธอ
ฉันรักเธอก็ได้แต่นั้นก็ได้รัง
มัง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 นะ
นี่ถ้าเกิดมันมีมันไปถึงคอนเสิร์ตสุดท้ายนะแล้วครูทำให้มันร้องแบบว่าชนิดที่ตัวควบกล้ำก็ได้อะไรเนี่ย ฉันจะมอบเหรียญทองให้คุณครูไว้ทุกคน
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราทำเหรียญทองกันเอง
เรามอบกันเอง
ไปร้อง
จะบอกว่าคิดถึงคิดถึงคิดถึงทุกวัน
จะบอกว่าคิดถึงคิดถึงคิดถึงทุกวัน
เออ
ตอนนี้ตรงไหนมั่ง
จ้าจ้าดีจ้ะ
หน้าตา
หน้าตาอยากไปมากเลย
โอ้ยอยากพี่ส้มจีบสุดๆเลย